แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ เล่มสอง ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หน้า สิบสี่ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกหัดบทที่ เก้า รูปเรขาคณิต แบบฝึกหัด เก้าจุดหนึ่ง ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก และกรวย ข้อหนึ่ง เติมคำตอบ มีรูปภาพมาให้นะคะ แล้วให้เติมคำตอบ ถามว่ามีทรงกลมกี่รูป ทรงกลมลักษณะก็จะ ลักษณะแบบลูกบอล ลูกปิงปอง นะคะ ลักษณะกลมๆแบบนั้น อ่ะ เรามานับสิคะว่ามีทรงกลมกี่รูป หนึ่ง สอง สาม สี่ ตอบมีทรงกลมสี่รูป มีทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก สี่เหลี่ยมมุมฉากก็จะเหมือนกับกล่องนม ลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นนะคะ หรือว่ากล่องที่เอาไว้ใส่ของ นับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตอบได้ว่ามีทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก สามรูป มีทรงกระบอก ทรงกระบอกก็ลักษณะเหมือนกับข้าวหลาม กระบอกข้าวหลามนะคะ กระบอกไม้ไผ่แบบนั้นนะคะ เรียกว่าทรงกระบอก นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ก็จะตอบได้ว่ามีทรงกระบอก สามรูป มีกรวยกี่รูปคะ กรวยนะคะ ตูดจะแหลมๆ จะเรียกว่ากรวยนะคะ ก็จะมี หนึ่ง สอง ตอบ มีกรวยสองรูป อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ เล่มสอง ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หน้า สิบสี่